ค่ะสำหรับรายการต่อมานะคะ เป็นการบันทึกรายการในระบบลูกหนี้ ใบเสร็จรับเงินชำระครบรับเช็คนะคะ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม ออกใบเสร็จรับเงิน เพื่อรับชำระ Invoice ขาย เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สอง จากบริษัทกิติเดชบุ๊คเซ็นเตอร์จำกัด ได้รับเช็คเลขที่ แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบางเขน ลงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ห้าแปด รับชำระเต็มจำนวนค่ะ ค่ะ เราจะมาบันทึกรายการกันนะคะ เข้าไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ คลิกที่ปุ่ม Workflow ค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกที่ใบเสร็จสินค้านะคะ สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้า คลิกโอเคค่ะ ในที่นี้จะมีรายการสินค้านะคะ ของลูกค้า บริษัทบางบัวทองนะคะ เราจะมีใบเสร็จหนึ่งใบเสร็จนะคะ แต่ว่าเราจะกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้โปรแกรมรันนี่นะคะ เราจะมาใส่วันที่นะคะ เป็นวันที่ สิบเอ็ด ทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด นะคะ รหัสลูกค้าใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้นะคะเป็นบริษัทกิติเดชบุ๊คเซ็นเตอร์จำกัดนะคะ คลิกแล้วกด Enter ค่ะ ชื่อในรายงานภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทย Yes ค่ะ หน่วยนะคะเป็นบาทนะคะ ค่ะมาที่ช่องรายการ Invoice นะคะ คอลัมน์ Type นะคะ เราจะใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือก เอส ไอ นะคะ ใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้ คลิกแล้วกด Enter ค่ะ ข้ามมาที่ช่องเลขที่นะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ยอดทั้งหมดนะคะเป็น เก้าหมื่นหกพันสามร้อย บาท เราคลิกแล้วกด Enter ค่ะ ในยอดทั้งหมดนี้นะคะ เราชำระจำนวนเต็มนะคะ เราจะไม่มีการแก้ไขยอดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะ เรามาที่รายการรับนะคะ คลิกที่ช่องรายการรับนะคะ คอลัมน์แรกนะคะ เราใส่จุดนะคะ แล้วกด Enter ค่ะ ค่ะประเภทของธนาคารนะคะ เราจะใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ ในที่นี้นะคะเราฝากโดยเช็คของธนาคารอื่นนะคะ กดที่ ซี แอล Enter ค่ะ ค่ะ <coughs> สำหรับเลขที่เช็คนะคะ ในโจทย์กำหนดให้เรานะคะเป็นเลขที่ แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด นะคะ วันที่นะคะเป็นวันที่ สิบเอ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด นะคะ วันที่รับจ่ายเช็คก็เป็นวันที่ สิบเอ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ค่ะสำหรับวันที่เช็คนะคะ ในโจทย์นะคะกำหนดให้เราเป็นวันที่ ศูนย์หนึ่งทับศูนย์สองทับห้าแปด นะคะ บริษัทผู้รับจ่ายนะคะ บริษัทกิติเดชบุ๊คเซ็นเตอร์จำกัดนะคะ รหัสธนาคารของเช็คนะคะ ใส่จุดนะคะ แล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้นะคะของเราเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ คลิกที่ไทยพาณิชย์แล้วกด Enter ค่ะ สาขานะคะ ของเราคือ สาขาบางเขนนะคะ มูลค่านะคะ เก้าหมื่นหกพันสามร้อย บาทถูกต้องแล้วนะคะ เมื่อเราเช็คยอดเรียบร้อยแล้วให้กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ก็จะเป็นยอดชำระจำนวนเต็มนะคะ เก้าหมื่นหกพันสามร้อย กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ยอดนะคะก็ทางด้านเดบิตคือเช็ครับรอนำฝากนะคะ เก้าหมื่นหกพันสามร้อย ทางด้านเครดิตลูกหนี้การค้า เก้าหมื่นหกพันสามร้อย กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ในกรณีนี้นะคะ เป็นใบเสร็จรับเงินเราต้องพิมพ์ให้ลูกค้ากด yes ค่ะ คลิกโอเคค่ะ พิมพ์เฉพาะใบเสร็จตัดใบส่งของเต็มคลิกค่ะ กดปริ้นค่ะ ค่ะก็จะขึ้นใบเสร็จรับเงินนะคะ ของบริษัทกิติเดชบุ๊คเซ็นเตอร์จำกัดนะคะ ยอดทั้งหมด เก้าหมื่นหกพันสามร้อย บาทถ้วนนะคะ เมื่อเราตรวจสอบครบเรียบร้อยแล้วกด Escape ออกนะคะ Escape ออกนะคะ ค่ะ ก็จะกลับมาให้เราบันทึกข้อมูลต่อในที่นี้เราไม่บันทึกนะคะ เราจะกด Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้ Yes ค่ะ ก็จะมีขึ้นสองรายการนะคะ เป็นของบริษัทบางบัวทอง ศึกษาพันธ์นะคะ แล้วก็กิติเดชบุ๊กเซ็นเตอร์จำกัดนะคะ กด Escape เพื่อออกค่ะ Cancel ค่ะ ค่ะ ก็จบการบันทึกรายการแล้วนะคะ